แอคท่าใหม่น้อยเผื่อสาวชอบอะไรเงี้ย นี่ไงล่ะเอ้ยกดท่าเอากดแข่งเฮ้ยท่าอะไรอ่ะ เฮ้ยท่าอะไรอ่ะเฮ้ยเอาผมไม่ได้สุ่มเหรอวะ เอ้ยมาดิเจอธงไปดิขอยืมธงหน่อย มีแต่ใจอดีต สนใจยืมไหมล่ะที่มีโนโตดีโกดีมัด
君の虜にな。
โอ้ย โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ผม K2J นะครับทุกคนวันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับทุกคนตอนนี้ก็ FAMAS level 7เข้ามาใหม่นะทุกคนเป็น FAMAS อัพเวลได้นะครับ FAMAS เขาเรียกว่า FAMAS อะไร Demonic กินนะครับกลิน ก็ FAMAS นี้ก็เข้ามาในตู้8 ทีการันตีได้แน่นอนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะสุ่มให้ดูนะครับว่า8 ทีจะหมดกี่เพชรนะครับแล้วก็จะอัพให้ดูด้วยนะครับถึงผมจะมีแล้วแต่ว่าผมก็จะสุ่มให้คนดูดูแล้วกันว่าจะหมดกี่เพชรนะโอเคเดี๋ยวเราขอเลือกของออกก่อนตอนนี้ผมมีงบทั้งหมด 89,521 เพชรนะครับทุกคนโอเคทุกคนนะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับก็สำหรับใครที่สุ่มแล้วยังไม่มีงบอัพนะครับผมแนะนำค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่อยากอัพก็แนะนำให้สุ่มเก็บไว้ก่อนนะครับทุกคนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับปืนนี้อยู่อีก27วันนะครับทุกคนถึงเราอัพไม่ทันเรามีปืนไว้ก่อนก็ได้เราค่อยมาอัพทีหลังก็ได้ค่อยๆเติมไปนะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราสุ่มกันดูว่าจะหมดกี่เพชรนะครับสำหรับแค่ปืนอย่างเดียวนะ เราไม่รีรอครับผม เป้ง เป้ง เอาผ้าปิดปากออกเลยแต่ไม่เป็นไรเราเอาให้หมดเลยไม่เป็นไร คนดูจะได้รู้ว่าหมดเท่าไหร่นะครับ จะได้ไม่เสียนาฬิกา อุ้ยเอาออกเลย
Oh my God! Oh God! Oh God!
โอเคเมื่อกี้เรามีอยู่ 89,500 เพชรนะครับทุกคนเราหมดไป 1,582 เพชรนะครับทุกคนแล้วก็เมื่อกี้ 1,582 เพชรนี่คือ FAMAS ไม่ได้ออกอันสุดท้ายนะคนดูออกก่อนเลยนะคนดูจริงผมน่าจะหมดไปประมาณไม่ถึง1,000 เพชรด้วยนะคนดูถ้าใครดวงดีก็ไม่ถึง1,000 เพชรนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าการันตีหมดตู้ก็ 1,500 เพชรนะครับทุกคนสุ่มไว้ก่อนนะแนะนำให้มีไว้ก่อนนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปอัพเวลกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดู stat ปืนด้วยนะมันบวกอะไรก็รู้สึกว่าน่าจะถือหน้าล็อบบี้ได้นะเพราะว่าเป็นคันเลเวล7ขนาดนี้อ่ะนี่ไงนี่ครับนี่อันนี้เลเวล7นะเราไปดูว่ามันมีอะไรดีบ้างอ่ะ อันนี้เวล1นะครับทุกคนเวล1ก็จะเป็นบวก damage 1นะครับทุกคนบวกลั่นไว1นะครับ ลบ reload 2เวล2ก็จะลบ reload เหลือแค่1นะครับจากเดิมเป็น2นะครับนี่เอฟเฟกต์อะไรเพิ่มไหมยังไม่มีนะครับทุกคนยังไม่มีอันนี้ก็ kill feed นะครับเวลาฆ่าก็จะขึ้นด้านบนแบบนี้อันนี้ก็ new look ก็คือ รูปแบบปืนนะครับทุกคนเพิ่มมานะครับก็จะเป็น เหมือนแบบคาบุกิเต็มยังไม่เต็มยศมากอันนี้ก็เวลาเลเวล4ก็จะเป็นแบบเวลายิงนะครับคนดูก็จะเป็นแบบเหมือนรูปแบบเนี่ยเลือดอย่างเงี้ย แล้วก็บวก stat ปืนจาก damage 1เป็น2นะครับคนจากเดิม1แล้วก็เปลี่ยนเป็น2นะครับแล้วก็อันนี้เลเวล5นะครับสำหรับฆ่านะครับนี่ คิวก็จะเป็นแบบนี้เลยมันอยู่ในหนองเลือดอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น feeling นะครับเอฟเฟกต์เวลายิงนะครับทุกคนต่อไปวิว6ก็จะเต็มยศหน่อยนะครับทุกคนนี่เลย new look นะครับทุกคนก็จะมีเข่ามาด้วยเข่าด้านหลังนะคนดูตรงกลางอ่ะตรงกลางปืนอ่ะ อันนี้ก็อะไรเนี่ยต้าอ๋อก็จะเป็น damage 2นะครับทุกคนมันก็2อยู่แล้วปะมันเพิ่มมาเนาะอันนี้มันเพิ่มมานี่อันนี้คือไฮไลท์นะครับทุกคนก็คือนี่เลยเวล7นะทุกคนก็เป็นท่านะครับแล้วผมจะอัพเสร็จแล้วผมก็จะลองไป act ให้ดูสักนิดนึงแล้วกัน นี่อันนี้คือปืนเลเวล7เต็มยศนะเดี๋ยวเราจะไปอัพกันนะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปซื้อกล่องกันละกันอันนี้ผมจะซื้อแบบรวมคิดค่าตั๋วนะครับทุกคนว่าผมจะหมดไปเท่าไหร่นะสำหรับใครไม่มีก็อาจจะแบบเพิ่มนิดนึงนิดหน่อยประมาณนี้โอเคไปเดี๋ยวเราจะ เอาไป 2,000 เพชรแล้วก็ส่วนลด700แล้วกันเนาะโอเคอันนี้คือส่วนลดแล้วนะคนดูก็เหลือ 1,300 นะเอามาก่อน เปิดไปเลย ปั๊บ เดี๋ยวเราลองสัก2ชุดเราจะดูว่าเราได้ถึงเวลไหนนะเฉลี่ยปั๊บโอเคเอ้าผิดอัน เมื่อกี้กล่องอ่ะอ๋อไม่เป็นไรสุดท้ายเดี๋ยวเราก็ต้องไปคำนวณเหมือนเดิมว่าเราหมดไปเท่าไหร่
Seriously, what the fuck are you doing?
ตอนนี้ผมน่าจะซื้อมาประมาณ100กว่ากล่องนะคนดูประมาณ120ไม่เกินนี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราได้ถึงเวลไหนนะได้มา500ชิ้นโอเคอัพไปเลย เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียนาฬิกาเชดเท่จริงคนดูมันเท่จริงผมบอกเลย สีดำ โอเคเราก็ได้แบบเอฟเฟกต์มาละเอฟเฟกต์ในการยิงเวล5ได้อีกโอเค ขาดอีกอันนี้ขาดอีกประมาณ300 317อันนี้ก็น่าจะเป็น800ก็คือ317บวก800ก็คือน่าจะประมาณ 1,100 นะเดี๋ยวเราไปสุ่มต่อเลยละกันที่ผมคาดน่าจะเป็นประมาณไม่เกิน 13,000 เพชรนะทั้งหมดนะ 13,000 เพชรนะไม่น่าเกินนะ ไปต่อเลย โอเคตอนนี้เวล6ละ เชโดเทโพสูอ๋อเวล7มันอัพแค่600เองผมคิดว่า800แม่งขาดอยู่227 227ก็น่าจะมาสักชุดหน่อยๆซื้อไปเถอะ ไม่รู้อะไรต่ออะไรตัว กล่องน่าจะได้แล้วแหละผมว่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค ไปกันอย่างหวังไวเชโดได้ละเอาเกินอีกแม่งเอ้ยเกินมาอีกคนดู บึ้ม เชโดมาละมาละ เดี๋ยวเราไปเอาท่าใส่ก่อนไม่ผมชอบแบบคนดูผมชอบมากมันเท่จริงคนดู เอาแทนท่าดิอ่ะนี่ละกันเดี๋ยวเราดูก่อนอ่ะ ปั๊บ เจ็ดเท่จริง เกินโอเคคนดูจากเริ่มนะครับทุกคนเรามีอยู่ 89,522 เพชรเอ้ย21 เพชรนะครับโอเคทุกคนผมใช้ทั้งหมดนะครับ FAMAS อัพเวล7นะครับผมใช้ประมาณ14,000 กว่าเพชรนะครับทุกคน 14,000 กว่าเพชรนะถ้าไม่รวมส่วนลดก็นั่นแหละน่าจะประมาณถ้าไม่รวมส่วนลดนะก็น่าจะประมาณสัก 16,000 17,000 นะครับคนดูแต่ถ้าสำหรับคนที่จะเอาปืนอยากก่อนอย่างเดียวนะครับทุกคนประมาณ 1,500 เพชรนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปแอคดีกว่าไปโซนไปแอคท่าใหม่น้อยเผื่อสาวชอบอะไรเงี้ยแต่สำหรับบรรดาปืนเวล7ผมว่าท่ามันเท่สุดอะ นี่เป็นไงล่ะเอ้ยกดท่าเอากดแข่งเฮ้ยท่าอะไรอ่ะ เฮ้ยท่าอะไรอ่ะเฮ้ย เอาผมไม่ได้สุ่มหรอวะ เอ้ยมาดิเจะทงไปดิ
Seriously, what the fuck are you doing?
เอาไปอีกหนึ่งธง มาดิขิงกันไปเลย ขิงกันไปเลย ขิงกันไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวลองยิงหน่อยคนดูผมอยากดูเห็นปะเอฟเฟกต์มันจะแบบ ขอยืมธงหน่อย มีแต่ใจอดีต สนใจยืม ไหมล่ะ คิมิโนโตดีโกดีมัด โอ้ย โอ้โหก็พิมพ์ไม่อ่ะคนดู หนีแม่งเอ้ยคิมิโนโตะเลยไม่ยาก
นี่ดิ
นี่คอมเหรอ
K2J เฮ้ย มันดังวะนี่
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนดังอ่ะ ไก่ไก่
บ้า
ไก่ต๊อกอุ้ย
เล่นไหม
มอสมันลงมอสมันลงมอสพี่ก็ลงเหมือนกัน
ลงมัด
โอ้ พี่เพ้อแหละ
อุ้ยลงมอสนี่เอาเนี่ยดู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 
ล่อ พี่
ดูถ้าฟาร์มัสดูฟาร์มัสเห็นไหม
พี่กดท่าเติมเพชรหน่อยดิ ที่เติมเพชร 499มีปะ
เฮ้ย ผมลองดูดิอะส่งบัตรไปเชียร์ดิเขาจะด่ามอสไหม
เห็นปะ ตึงปะ
ตึงตึง
เรียกร่างอวตารออกมาน่ะ
ตึงแล้วมั้ง อู้พี่อย่ามาคิดพี่เล่นไหมนี่ พี่ K2J เล่นไหมนี่
ไม่รู้แหละ ให้เขาดูเองให้เขาดูเองผมว่าเขาต้องมาดูคลิปส่งไปแล้วบัตรไปเชียร์เฮ้ยสาว เห็นปะวะ เปิดสิป้าง ว่างดิ ว่างสิจ๊ะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสุ่ม MP เอ้ยประมาณเลเวล7ก็หมดไปประมาณ 14,000 กว่าเพชรนะครับทุกคนถ้าไม่รวมส่วนลดก็จะประมาณ 15,000 16,000 ไม่น่าจะเกินนี้นะสำหรับปืนอย่างเดียวก็น่าจะประมาณ 1,500 เพชรนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ไม่มีงบสุ่มก็แนะนำให้เอาปืนไว้ก่อนนะคนดูแล้วก็ค่อยมาอัพทีหลัง ประมาณนั้นโอเคขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์แล้วก็ ขอบคุณทุกติดตามครับบ๊ายบาย See you again on next time.